สงครามรัสเซียยูเครนดูเหมือนจะยังคงเดินไปต่อแม้ว่าจะมีข่าวรั่วในเรื่องของการยุติสงครามการเจรจากันเกิดขึ้นขณะเดียวกันมันก็มีรายงานการโจมตีการทำลายระบบทรอสนะครับเครื่องบินซู 25 รวมถึงเครื่องบิน MI-8 1 ลำพังคาสนาม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ท่านผู้ฟังครับแม้ว่าข่าวรั่วหรือว่าข่าวลวงที่กำลังออกมาในเรื่องของการเจรจาไทม์ไลน์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นั้นตามรายงานข่าวที่มันรั่วออกมานี่นะครับดูเหมือนว่ากุมภาพันธ์มันอาจจะมีการเจรจากันเมษายนอาจจะมีการยุติการโจมตีกันยุติการใช้อาวุธกันและก็พฤษภาคม ปูตินกับเซเลนสกี้อาจจะมีการลงนามเซ็นสัญญาสงบศึกกันอันนี้ก็คือข่าวที่มันรั่วเผยแพร่ออกมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านผู้ฟังครับความเคลื่อนไหวที่สงครามจะยุติลงนี่แหละครับมันก็เกิดพร้อมขึ้นเกิดขึ้นพร้อมกันกับการที่ทั้งทางฝั่งของรัสเซียเองและก็ ยูเครนเองมีข่าวในเรื่องของการเพิ่มเติมหรือว่าการเกณฑ์ทหารเพิ่มเติม เซเลนสกี้ออกมาปูดข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารัสเซียมีการเตรียมการเกณฑ์ทหารเพิ่มขึ้นอีกกว่า 100,000 นายขณะที่ทางฝั่งของยูเครนเองก็มีรายงานข่าวนะว่าหลังจากที่อเมริกานี่แหละครับมีการกดดันอย่างหนักให้ยูเครนลดจำนวนลดอายุของการเกณฑ์ทหารลงซึ่งดูเหมือนว่าเซเลนสกี้ก็ได้ออกมาแสดงความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเซเลนสกี้ได้ประกาศสัญญาพิเศษทางทหารระยะ 1 ปีสำหรับทหารอายุ 18 ถึง 24 ปีนั่นหมายความว่าเซเลนสกี้นี่แหละครับทำตามที่ทรัมป์ต้องการเลยแหละครับนั่นก็คือลดอายุการเกณฑ์ทหารซึ่งก่อนหน้านี้ทหารของยูเครนที่มีการเกณฑ์ทหารนี่แหละครับต้องอายุ 24 ปีขึ้นไปการที่ทรัมป์กดดันอย่างหนักให้ยูเครนเพิ่มกำลังทหารนี่แหละครับทำให้เซเลนสกี้ต้องออกเงื่อนไขพิเศษในการทำสัญญาพิเศษ 1 ปีลดอายุทหารลงมากลายเป็น 18 ถึง 24 ปีโดยเน้นย้ำว่าสัญญานี้เป็นการสมัครใจไม่ใช่ส่วนหนึ่งของการระดมพลซึ่งโครงการครั้งนี้นี่นะครับเซเลนสกี้บอกว่าเพื่อต้องการให้ทหารหรือว่ากำลังพลยูเครนนั้นได้รับประสบการณ์ขณะที่ทางฝั่งของปูตินนี่แหละครับจะใช้ในเรื่องของ ค่าจ้างนะครับเป็นเรื่องล่อในการที่จะให้ทหารนี่แหละครับพล ประชาชนของรัสเซียเองมาสมัครในการเป็นทหารท่านผู้ฟังครับแต่ดูเหมือนว่าการตอบรับกระแสตอบรับแม้ว่าทางฝั่งของปูตินจะใช้ค่าจ้างจำนวนมหาศาลในการทำสัญญาเริ่มแรกถึง4ล้านรูเบิลเทียบเท่ากับ1ล้านบาทไทยในการเริ่มทำสัญญาแต่ดูเหมือนว่าการรับสมัครนี่แหละครับมันไม่ได้เป็นอย่างที่หวังเพราะว่า มันมีข่าวออกมานะครับว่าการคง ทหารที่เข้าอยู่ในสนามรบของรัสเซียในปัจจุบันนี่แหละครับระยะเวลาที่มันสามารถมีชีวิตอยู่ในเรื่องเมื่อเข้าสู่สนามรบแล้วระยะเวลามันเหลือแค่8วันเท่านั้นเองนั่นหมายความว่าทันทีที่ทหารรัสเซียไปประจำการเข้าสู่สนามรบในแนวหน้าเนี่ยนะครับทหารรัสเซียนี่ครับอาจจะมีชีวิตอยู่ได้แค่8วันนั่นหมายความว่าเงินที่ได้รับมากว่า4ล้านรูเบิลหรือว่า1ล้านบาทไทยนี่แหละครับทหารรัสเซียนั้นไม่มีโอกาสได้กลับไปใช้ชีวิตและรวมถึงการที่ญาติพี่น้องพ่อแม่จะได้รับเงินสวัสดิการจากการที่ถ้าเผื่อมีการสูญเสียชีวิตในสนามรบนี่แหละครับ ปรากฏว่าล่องรอยมันหาไม่เจอทหารรัสเซียที่สูญเสียไปนี่แหละครับมันพิสูจน์ไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นพ่อแม่ญาติพี่น้องก็จะไม่ได้รับเงินก้อนนี้จากการที่ทหารรัสเซียเสียชีวิตเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่การมีชีวิตอยู่ในสนามรบรัสเซียมันมีแค่8วันนี่แหละครับมันกำลังกลายเป็นเรื่องบั่นทอนจิตใจของทหารใหม่ที่จะเข้าสู่สนามรบของทหารรัสเซียท่านผู้ฟังครับแม้ว่าในเรื่องของกำลังทหารของ รัสเซียจะมีการสูญเสียอย่างมากในสนามรบปัจจุบันก็ยังมีการสูญเสียวันหนึ่ง 1,200 นายกว่าไปน้อย 1,200 คนขึ้นไปทุกวันทุกวันในเดือนกุมภาพันธ์ขณะที่การสูญเสียนี่แหละครับ2เดือนมากที่สุดมันเกิดขึ้นที่เดือนธันวาคมและก็มกราคมปี 2024 และ 25 นั่นหมายความว่าการสูญเสียเกือบเดือนหนึ่ง 50,000 คนนี่แหละครับ รัสเซียก็ต้องพยายามหาทหารใหม่มาเพิ่มเติมแต่สถานการณ์ที่มันดูเหมือนเป็นการบั่นทอนทั้งเรื่องของอายุทหารในสนามรบจริงที่มันมีอายุแค่8วันนี่แหละครับมันกลายเป็นปัญหาหลักของรัสเซียท่านผู้ฟังครับนอกจากนี้ความสูญเสียในเรื่องอุปกรณ์อื่นๆนั้นรัสเซียก็มีรายงานการสูญเสียแทบทุกวันรถถังยานเกราะสูญเสียทุกวันกำลังพลสูญเสียชีวิตบาดเจ็บทุกวันวันละพันกว่านายขึ้นไปทุกวันนอกจากนี้มันยังมีรายงานการสูญเสียล่าสุดนั่นก็คือการที่กองทัพยูเครนนี่แหละครับมีรายงานนะครับว่าสามารถไปทำลายเครื่องบินซู 25 ของรัสเซียได้อีกหนึ่งลำและอาจทำให้เครื่องบิน MI-8 นี่แหละครับที่กำลังจะพยายามมาช่วยนักบินซู 25 ที่ตกลงไปนี่แหละครับอาจได้รับความเสียหายท่านผู้ฟังครับรายงานนี้มันเกิดขึ้นในเขตชานเมืองของทอเรสนะครับโดยหน่วยขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานร่วมจากกองพลที่ 28 และกองพลรถถังแยกที่ 57 นี่แหละครับได้ใช้ขีปนาวุธประจำกายภาคพื้นขีปนาวุธอิกหน้าเนี่ยครับยิงเครื่องบินซู 25 นะครับล่วงไปอีกหนึ่งลำขณะเดียวกันมันก็มีรายงานด้วยนะครับว่าเฮลิคอปเตอร์ MI-8 นี่แหละครับพยายามที่จะมาช่วยนักบินแต่ไม่สำเร็จนะครับโดยเจ้าหน้าที่ควบคุมโดรน FPV ของ UK นี่แหละครับจากหน่วย RV และก็กองพันระบบไร้คนขับนี่แหละครับไม่ยอมให้เหตุการณ์เกิดขึ้นมันส่งผลให้เฮลิคอปเตอร์นี่นะครับแทบจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกันและก็ไม่สามารถช่วยเหลืออพยพนักบินซู 57 ได้ท่านผู้ฟังครับตามที่คลิปวิดีโอที่นำเสนอนี่แหละครับผู้ควบคุมโดรน FPV ได้โจมตีเฮลิคอปเตอร์ขณะที่เฮลิคอปเตอร์นี่นะครับ มันยังอยู่บนพื้นดินและผู้ช่วยเหลือนี่แหละครับกำลังจะไปนำนักบินเครื่องบินซู 25ที่มันร่วงหล่นลงไปนำมาขึ้นเครื่องนี่นะครับกลับกลายเป็นว่าไม่สามารถช่วยเหลือนักบินได้สำเร็จนะครับผู้ช่วยเหลือนะครับที่ออกจากซู MI8 นี่แหละครับก็เลยต้องรีบวิ่งขึ้นเครื่องบิน MI8 นะครับสุดท้ายนี่แหละครับมันก็ไม่สามารถพานักบินหนีไปได้อย่างไรก็ตามนะครับเฮลิคอปเตอร์นี่แหละครับก็ไม่ปลอดภัยเพราะว่าไอ้โดรน FPV เนี่ยครับมันก็ยังไล่กวดเครื่องบินแต่ดีที่ว่ามันบินตามไม่ทันเพราะฉะนั้นเครื่องบินนี่แหละครับก็เลยรอดความสูญเสียไป เพราะว่าระยะถ้าเกิดมันตั้งตัวได้แล้วนะครับโดรนมันก็จะตามไม่ทันแต่ดูเหมือนว่า MI8 นี่แหละครับมันก็ได้รับความเสียหายไม่น้อยเหมือนกันท่านผู้ฟังครับนอกจากนี้มันยังมีรายงานนะครับว่า หน่วยฟอบนี่แหละครับหน่วยฟอบเศษนี่ครับของยูเครนรายงานว่าประสบความสำเร็จในการไปทำลายเครื่องพ่นไฟหลักตัวหนึ่งนั่นก็คือ TOS-1A ของรัสเซียได้อีกหนึ่งระบบนะครับซึ่งตามรายงานของกองทหาร รบไร้คนขับที่412เนมิซิสนี่แหละครับซึ่งทำการโจมตี TOS-1A ถูกระบุนะครับว่าการโจมตีครั้งนี้ดำเนินการร่วมกับหน่วยลาดตระเวนทางอากาศของกองพลป้องกันดินแดนที่102และ108ซึ่งช่วยระบุตำแหน่งและก็นำทางในการทำให้โดรน FPV ไปโจมตีซึ่งคลิปวิดีโอที่เรานำเสนอให้เห็นนี่แหละครับมันจะเผยแพร่ให้เห็นนะครับว่าอาวุธหลายชิ้นนี่นะครับที่ไปติดตั้ง บนหรือว่าไปโจมตี TOS-1A นี่นะครับได้ถูกโจมตีตรงๆถึง3ครั้งนะครับกว่าที่จะทำให้ระบบทรอสนี่แหละครับมันเคลื่อนที่ไปไม่ได้แล้วก็ระเบิดเป็นลูกไฟจนมัน ถูกทำลายไป1ระบบขณะเดียวกัน ทางเรื่องของการดักฟังข้อมูลหรือว่าจากการสื่อสารนี่นะครับบ่งชี้ว่า ถูกลูกเรือของทรอส 1A นี่นะครับถูกจัดการถูกกำจัดในการโจมตีครั้งนี้ด้วยท่านผู้ฟังครับสำหรับไอ้เจ้าระบบทรอส 1A นั้นถือว่าเป็นระบบเครื่องพ่นไฟหนักของรัสเซียที่ติดตั้งบนรถถัง T-72 ออกแบบมาเพื่อยิงจรวดโทโบบาลิกแล้วก็จรวดเพลิงนี่นะครับโดยสร้างคลื่นระเบิดที่รุนแรงและลูกไฟที่มีอุณหภูมิสูงอาวุธนี้นี่ครับขึ้นชื่อในด้านความสามารถในการทำลายล้างที่สำคัญในสภาพแวดล้อมเมืองและก็ป้อมปราการขณะที่จรวดนี่แหละครับ เป็นจรวดไร้การนำวิถีขนาด 220 มิลลิเมตรแต่ละลูกมีน้ำหนัก 217 กิโลกรัมความยาว 3.7 เมตรระยะยิงที่มีประสิทธิภาพก็คือที่ 6 กิโลเมตรเท่านั้นเองซึ่งดูเหมือนว่ามันเป็นต้องไปติดตั้งในระยะแนวหน้าเท่านั้นมันจึงจะสามารถ แสดงประสิทธิภาพได้นับตั้งแต่รัสเซียเริ่มลุกลานเต็มรูปแบบนี่แหละครับระบบทรอสก็นำมาใช้งานในพื้นที่แนวหน้าของสงครามสิ่งที่ดูเหมือนว่าระบบทรอสนี่แหละครับมันจะกลายเป็นปัญหาและไม่ค่อยเจอในแนวหน้าสงครามในปัจจุบันก็คือมันต้องเข้าไปอยู่ใกล้กับ พื้นที่หรือว่าตำแหน่งการโจมตีที่ระยะ 6 กิโลเมตรเนี่ยครับมันจึงจะแสดงประสิทธิผลได้เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเป้าหมายในการโจมตีสถานการณ์ปัจจุบัน มันไม่มีการรุกประชิดกันขนาดนั้นแต่การมาของโดรน FPV นี่แหละครับมันเลยกลายเป็นหายนะของเครื่องรถถังยานเกราะต่างๆเหล่านี้ระบบTOS-1A ก็เหมือนกันถ้าเผื่อมีการเจอในสนามรบนี่แหละครับด้วยความที่มันเคลื่อนที่ได้ช้านี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นเป้าหมายเพราะฉะนั้นนานๆทีจึงจะเห็นระบบทรอสนี่แหละครับปรากฏในแนวหน้าบ้างแต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันก็มองเห็นแล้วนะครับว่าสงครามเทคโนโลยีเก่าๆอย่างไอ้เครื่องยิงระเบิดทรอสนี่แหละครับมันไม่สามารถมาสู้รบในแนวหน้าได้ปัจจุบัน รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ